สวัสดีครับจากร้านเดอะเบสอุปกรณ์การแพทย์นะครับวันนี้นะครับก็จะมาเสนอตัวนี้จะเป็น support สีเนื้อนะครับอันนี้จะเป็นแบบสั้นนะครับจะเป็นของยี่ห้อ Standard นะครับอันนี้ด้านหลังนะครับอันนี้เราก็วัดขนาดจากรอบเอวนะครับผมก็จะมีไซส์ S M L นะครับด้านหลังตัวนี้นะครับเราก็มาดูว่าเราวัดได้กี่นิ้วนะครับผมเราก็มาซื้อได้เลยนะครับอันนี้นะครับก็จะเป็นแบบนี้ support แบบนี้ แบบนี้ เดี๋ยวมาดูวิธีการใส่นะครับ ดึงให้แน่นนะครับแล้วตัวนี้ถ้ามันยังไม่แน่นนะครับเราก็ดึง ตัวนี้มากระชับอีกทีหนึ่งให้มันแน่นนะครับแบบนี้ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สามารถดึงลงได้นะหน่อยนึง แบบนี้นะครับ หากลูกค้าท่านใดนะครับสนใจติดต่อได้ที่ร้านเดอะเบสอุปกรณ์การแพทย์ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับขอบคุณ
ยังไงกันบ้างครับ หากลูกค้าสนใจสินค้าของเรารบกวนลูกค้าสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ด้านข้างของ YouTube สอบถามแอดมินของเราได้เลยนะครับ แอดมินของเราจะคอยบริการให้ลูกค้าอยู่ สามสิบ คนเลยนะครับ ตอบไวมากเลย หรือลูกค้าจะกดลิงก์ไลน์ที่อยู่ด้านล่างของ YouTube ทักไปหาแอดมินได้เลยนะครับ หรือลูกค้าจะโทรสายด่วนหาเรา ศูนย์ แปด สี่ หก ห้า แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด เจ็ด หรือ ศูนย์ แปด เก้า สี่ เจ็ด เก้า เก้า แปด สอง สอง นะครับร้านเรามีโชว์รูมอยู่ที่ศิริราชนะครับ สนใจมาดูสินค้าได้เลย อย่าลืมทักแชทหาแอดมินนะครับร้านเราส่งด่วนส่งไวภายใน สาม ชั่วโมง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กับเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ